มันมามันมา ปืนปืนขอแจมแจมขอแจม เฮ้ยโหห้าอันเลยเหรอเอาว่ะโอ้ยปืนปืนเต็มลำ บอกเลย บอกเลยคราวนี้ปืนเต็มลำเจอแน่อุ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย อุ้ยมีบ้องบ้องอะไรด้วย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เออ เอาว่ะเฮ้ยไว้หน้าเลยบับ หืม โอ้ยปืนเต็มลำครับตอนเนี้ยโอ้ย แน่นๆเลยเอาว่ะคราวนี้มันแน่มันแน่ไหนไหนไหนใครใคร ใครเห่าใครเห่าเอ้ยเอ้ย เอาเอาแล้วมันเดินไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ยแล้วมันเดินไม่ได้เฉยเป็นไรอ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยล้อติดเหรอ ล้อติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ติดติด โอ้ จาน จานปืนไอ้มันติดอ่ะเฮ้ย เกมก่อนเกมของไปก่อนบางพาง ใครผ่านมาโดนแน่เรากลายเป็นรถ รถเสียว่ะ ล้อมันติดหล่มอะไรบางอย่าง น้องก็วินว่ะน้องวินหาเรื่องเหรอนี่แน่นี่แน่ อย่านะอย่าคิดว่าเราไม่มีไอ้นี่นะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่าคิดว่าเราไม่มีพิษสงนี่แน่อุ้ยล่วงเลยน้องกวินนี่แน่นี่แน่บอกแล้วว่าอย่าคิดว่าเราไม่มีพิษสง เออดูดิถึงยางจะรั่วแต่เราก็ใช้ได้โอ้ยไอ้คันใหญ่มาโอ้ยแตก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องประกอบใหม่ว่ะตอนเนี้ย โอ้แล้วเอามันติดอะไรอ่ะ เอาเดี๋ยวก่อนนะติดอะไรอ่ะ อ๋อได้แล้วโอ้โหเอ้ย คีย์บอร์ดมันบั๊กนี่เอง อุ้ยโอ้โหปืนมันเยอะแต่บล็อกมันไม่มีว่ะ สงสัยต้อง ต้องหาบล็อกเพิ่ม มา ขอบล็อกแจมๆหน่อยทำไมโอ้โหจะเอาบล็อกไม่เอาล้อ เอาอีกเอาอีก เอาอีก ปั๊ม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  เอ้ยแลแลแลเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะขออีกขออีก เดี๋ยวเราต้อง ไอ้นี่ละ อุ้ยมีไอพ่นด้วยเอาเรื่องอุ้ยเดี๋ยว แล้วเราต้องทำไงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ backpack เฮ้ยเราต้องประกอบรถคันใหม่ว่ะ เดี๋ยวเราต้องประกอบด้านข้างเพิ่ม ต้องถอดถอดถอดข้างๆก่อน <coughs> เฮ้ยมันนะเนี่ยเกมเนี้ยเพลินจัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถอดข้างก่อน เออ เฮ้ยโหมันมีรูปแบบให้เราดูด้วยว่ะ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เฮ้ยเราดูรูปแบบก่อน อ๋อแบบนี้นี่ อ๋อมันเอาไอ้นี่มากันล้อได้นี่หว่าเออเออเออดีดีไอเดียดี backpack เอ้ยเราเอา backpack ออกมายังไง อ๋ออันนี้ โอเครู้เรื่อง ร้านอันนี้อันนี้ put away เอาแล้วอันไหนล้อมดีกว่ากันวะเนี่ย อ๋อนี้ใหญ่กว่าเอ้ยงั้นเอาล้อใหญ่ไว้คู่หลัง มามามาเฮ้ยโห เพลิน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  บอกเลยเกมนี้เพลินจัด วันนี้ยาว นี่เลยล้อหลังนี่เลยล้อใหญ่ เอาเรื่องเจอแน่มับนี่ไงล้อหลังใหญ่คู่ แล้วเดี๋ยวเอาล้อเล็ก ล้อเล็กอ่า ล้อเล็กเอาแบบรถเป็นรถถังเลยดีกว่านะ เฮ้ยแล้วล้อมันทับกันเป็นอะไรบ้างนะ อ๋อเป็นแบบตีนตะขาบเหมือนรถถังน่าจะได้อยู่ มั้ง เดี๋ยวต้องลอง เออเราเป็นแบบตีนตะขาบ เออเอาล้อขาดอันนึงว่ะ เฮ้ยทำไมล้อนี่มันแปลกๆ เฮ้ยน่าจะได้แหละมั้ง อ่ะเอาเอาเอาล้อใหญ่มาไว้ฝั่งนี้ข้างหนึ่งเพราะว่าล้อไม่พอละตอนนี้ เออแม่ง ล้อพิการว่ะ ดูละ เออไม่เป็นไรถึงจะมั่วๆไปหน่อยก็เถอะ <coughs> ไปต่อไปต่อคราวนี้ นี่เลยบล็อกเรามีเพียบว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราโละปืนแล้วเรา ทำฐานให้มันใหญ่ๆดีกว่า เออ โละก่อนโละโละ เราจะได้ใส่ปืนเอ้ยเราจะได้ใส่ของได้เยอะขึ้น มาเจอนี้แน่ มา ชีวิตเราต้องมีความสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ต้องมาแล้ว อ่านี่ไงเราก็ใหญ่ขึ้นแล้วคราวนี้ ดูเป็นรถถังมากยิ่งขึ้นว่ะ เฟี้ยวจัด ส่วนที่นั่งเราแอบอยู่ข้างใน อ่ามันเป็นแผนมันเป็นแผน เฮ้ยเดี๋ยว เอา ด้านด้านหน้าเรา เฮ้ย ด้านหลังเราแบบไม่ต้องแข็งแรงมาก นี่ด้านหน้าเราเอาเป็นนี่เลย บล็อกสีบล็อกสี อ่า นี่ไงแข็งแรงแข็งแรง เจอแน่เจอแน่ เออเฮ้ยเดี๋ยว อ่าเฮ้ยมันดูมั่วๆว่ะ ปึ๊บ กลายเป็น ติดเกมแต่งรถทำรถถังมาซะแล้ว เออ อันนี้แหละ อันนี้ เอาเก็บไปอันนึงดีกว่า นี่ บ้องข้าวหลาม โอ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีข้างๆด้วย อ่านี่นี่นี่ เออนี่ไง เริ่มสวยเริ่มสวย เฮ้ยแต่ทำไมเราไม่ใช้สีฟ้าวะเออมันมีสีฟ้า เฮ้ยเออสีฟ้าไว้ข้างหน้าดีกว่า เออสีฟ้าไว้ข้างหน้า นี่ไงเริ่มเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเริ่มเฟี้ยวเอ้ยมันมีกระจกอยู่ตรงนี้อันนึงเก็บก่อน นี่ไงแล้วก็ นี่เลยนี่เลย หนามแหลมหนามแหลมเฮ้ยโหดูมั่นคงแข็งแรง แล้วก็เอานี้มาติดอีก อ่าเอาไว้ไถนาไถนา เออเฟี้ยวจัด เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีคาโก้ครับสวัสดีครับผม อะไรอ่ะผมโดนสามครั้งแล้วโดนแบนถ้ามีครั้งที่สี่โดนลบช่องเอ้าเราก็อย่าไปทำสวัสดีน้องน้องอะไรเนี่ยน้องดาวเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยก็เข้ามาลวด ตอนนี้กำลังเพลินมากบอกเลยเฮ้ยมีสีแดงด้วยนี่มา เห็น เอาเรื่อง นี่ไงสีแดง เฟี้ยวจัดนี่ไงหูยกันชนใหญ่ เฮ้ย สุดจัด กระจกกระจกไว้ทำอะไรอ่ะ กระจกไว้ทำอะไรวะเออ เอากระจกไว้บังล้อดีกว่า ไหนวะกระจกเฮ้ยมีไอพ่นนี่มาติดไอพ่น ต้องมาแล้ว ไอ้ นี่ไงเฟี้ยวสุดๆ โอ้เนี่ยเฟี้ยวจัดเอาว่าปืนต้องมาละ นี่ไงปืนใหญ่อาร์เซนอล <coughs> เฮ้ยอันนี้เราบ้องไว้ข้างหลังเราเดี๋ยวเออ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมบ้องไอ้ตอนนี้มันดูลึกๆมันจะยิงถึงไหม มันน่าจะถึงอยู่แหละดูละ เฮ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ อ่าเอาไปใส่บ้องดีกว่า เออหูยคราวนี้แล้วข้างหน้าคู่หน้าคู่หน้า twin cam เอาว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้อ่ะ นี่ไงสุดแจม เอาเรื่องเจอแน่ อ่าเอานี้แหละเฟี้ยวไปเลย ปืนเพียบ อุ้ย เยอะไป หูยปืนเพียบปืนเพียบ หูยเอาว่าหนามหนามหนามเอ้ยเอาหนามใส่ล้อได้ไหม เออโหล้อหนาม หูยล้อหนามโคตร หูยอย่างเฟี้ยวนี่ไงเจอล้อหนามเข้าไปอย่างดุอย่างดุ ล้อหนามต้องมา เออ เฮ้ยมันใช่ล้อหนามปะเนี่ย เฮ้ยมันได้อยู่ได้อยู่ล้อหนาม แล้วก็ติดกระจกด้วยเพื่อความเฟี้ยว เฮ้ยเออเราเอาปืนแปะข้างหลังได้ปะ เฮ้ยติดกระจกก่อน อ่าติดกระจกด้วย นี่ฮะติดกระจกสามอัน เพื่อ อ๋อมันเป็นแบบม่านพลังเหรอ เฮ้ยอันนี้หันข้าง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 แล้วก็ระวังหลัง สุดจัดอือหือ เฟี้ยวโคตร โอ้ยสุดอ่ะ ต้องเอาแล้วต้องต้องต้องลุยแล้วต้องบวกแล้ว ชั่วโมงเนี้ยไปโอ้ยดูดูเบอร์เริ่มเทิมเบอร์เริ่มเทิมมา ไม่แน่มาล็อกก็แก๊กไอ้น้องสะไอ้น้องไอ้น้องพี่ใหญ่กว่าเยอะตอนนี้พี่มาแบบฟูฟูเลยเฮ้ยใครวะน่ะโอ้โห โอ้โหตีโค้งอ่ะตีโค้งโอ้โหยิงกันยับเลยว่ะอุ้ยอุ้ยขับยากกันนะเนี่ยไม่แน่นี่แน่เฮ้ยโหโหดว่ะเอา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 ไปไรไปไรอ่ะไปไรนี่นะไปไรไปไรไปไรยิงก่อนได้ปูดอืมนี่ไงย้อยย้อยอุ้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 ยอะไรอะล้อหลุดเอาล้อหลุดไปแถบนึงโอ้ยโอ้ย control ไม่ได้ control ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเราเน้นนัวเออหุยโหดจัดโหดจัดตอนเนี้ยโอ้โหแต่ control ยากเพื่อน กูไม่ไหวแล้วโอ้ยล้อเหลือแค่อะไรแค่นี้โอ้ยไปจัดการมันอืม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 อุ้ยอุ้ยเอาติดเอาเอาเราไปนัวอะไรกับมันแล้วโอ้แตก ใช้ได้ว่ะเฮ้ย ถือว่าเอาเรื่องเลยสวัสดีน้องดัมมี่ด้วยนะครับสวัสดีน้องเฟรนด้วยนะครับวันนี้เล่นเก้าสิบเก้าคืนไหม จะสี่ทุ่มแล้วถ้าจะเล่นมันน่าจะไปจบเที่ยงคืนเอานะ เอาไว้วันอื่นแล้วกันครับวันที่มีเวลานะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้แค้นในคันหน้ามามาเมื่อกี้รอเหรอ ไอ้คันคันใหญ่เอ้ยเอ้ยคันเล็กอย่าไปยุ่งอย่ามายุ่งมันเป็นสงครามของคันใหญ่เขานี่เอาเฮ้ยมันลงวิ่งได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งได้ไงนี่แน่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 เจาะเจาะเออให้มันรู้เรื่องว่าใครไผ ว่าไผเป็นไผให้มันรู้ไอ้คันใหญ่มันไม่ไม่เข็ดว่ะเหินไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไอ้นี่ว่ะโหดเหินแล้วเหินแล้วมันโดน เหินแล้วเหินแล้วมันโดนอุ้ยยางแตกไปข้างนึง ไอ้คันใหญ่ไปไหนละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะเฮ้ยไอ้คันใหญ่มันอยู่ข้างหลังนี่ว่ะเอาสวยแล้วสวยแล้วเอาล้อหายไปแถบนึงโอ้เอาเอาเอางามไส้แล้วโอ้โดนยิงยับเลยเฮ้ยยิงคืนมันลูกพ่ออย่าไปยอมอย่าไปยอมตับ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 เอ้ยอย่าไปยอมเออยังเอาชนะไม่ได้แต่ตอนนี้เราวิ่งไม่ได้ละเราไปไหนไม่ได้เอ้ยเฮ้ยยัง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 เออหันหนามหันหนามเข้าสู้อุ้ยปอกแป๊กปอกแป๊กเออเออเฮ้ยอย่าลุมดิเฮ้ยอย่าลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตก เฮ้ยล้อเรามันเป็นจุดอ่อนว่ะ ทำไมดีวะ ล้อเรามันยางแตกง่ายซะเหลือเกินอ่ะ เราต้องหาบล็อกเพิ่มหาบล็อกเพิ่มด่วน หาบล็อกเพิ่มมาอะไรห้าพันเลย